อยากเล่นนะครับต่อไปนะครับ เรามาถึงนักร้องคนที่สี่นะครับ นักร้องคนที่สี่ของเรานะครับ เชิญพบกับบิงซูทีมคิงฮะ กับโจทย์ฝนฟ้าอากาศนะฮะ เอาละครับสวัสดี
สวัสดีครับน้องบิงซู
สวัสดีค่ะ อันนี้ครับขอ
ตื่นเต้นไหมฮะตอนนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นกว่าทุกสัปดาห์
ตื่นเต้นอยู่ไหมฮะ
ค่ะ ยังตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากโอเคแต่ว่าต้องร้องแล้วนะฮะคุณบิงต้องฮึบนะฮะต้องฮึบนะฮะ
ครับ
โอเคไม่
อ่ะเริ่มเลยครับหรือว่าครับ
รู้ว่าชวนคุยยิ่งตื่นเต้นหรือเปล่านะครับโอเคงั้นถ้าคุณบิงซูพร้อมนะครับก็สามารถเริ่มได้เลยครับ
โอเคค่ะ ตั้งแต่วันนั้นน่ะ <chuckles> วันที่เราบอกชอบเธอไปอ่ะ เรา ไม่กล้าไปสู้หน้าเธออีกเลยอ่ะ ไม่กล้าทักไปหาก่อน <sighs> หน้าหนาวแล้วอ่ะหิมะมันก็ตกทั้งวัน ได้แต่นอนอยู่บ้าน อยู่คนเดียว พอได้มาอยู่กับตัวเองอย่างเนี้ยมันก็ คิดแต่เรื่องของเธอตลอดเลย ตอนนี้เธอไม่เคยถามหาเราไม่ว่าจะตอนนั้นหรือตอนนี้ แม้เธอจะไม่ได้ชอบเราแล้วก็ตามหรือว่าไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้รู้สึกว่า รู้สึกดีวินาทีที่ได้สบตาเธอสะกดใจจนละเมอเผลออยู่ในมนตราวันเวลาไปความรู้สึกยิ่งชัดเจนยิ่งนานยิ่งชัดเจนดังลมพายุกระหน่ำ แต่เธอไม่มีใจ ยิ่งฝืนยิ่งทำสักเท่าไร ก็คงเหมือนเดิม จะกี่ฤดูกาล ร้อนหนาวที่มันพ้นเลยผ่านเปลี่ยนเธอไม่ไหว แต่สั่งให้มีหิมะโปรยลงมาในหน้าร้อนง่ายกว่าเปลี่ยนให้เธอมารักฉันใน วันนี้ มันเป็นเพียงความฝันที่งงงายต้องผิดหวังทุกที ฉันรู้ดี คงต้องยอมคงต้องยอมแพ้แล้วคนดี ฉันรู้ดี คงต้องยอมคงต้องยอมแพ้แล้ว คนดี จน หน้าฝนแล้วเนาะ นี่มันก็ ผ่านมาหลายเดือนแล้ว เธอไม่มองมาที่เราบ้างเลย แม้เธอจะมอบหัวใจให้คนอื่นไปแล้วอะ รู้ไหมตอนเนี้ย เราโอเคแล้วนะ เธอยังคงยืนเป็นคนที่กว่าฝนที่ตกลงมาในตอนนี้ เธอยังคงรอใครสักคนจะมาข้างลงให้เธอ แม้ว่าฉันจะยืนร่มให้กี่ครั้ง เธอก็มอง ว่าไร้ค่า เข้าใจเธออยู่นะคนไม่ใช่ ก็ไม่ใช่เลย ฝนตกหนักเท่าไร เธอไม่สนยังรอเพียงแค่เขา คนที่คอยบรรเทาอาการ ให้หายดี แต่เธอเข้าใจบ้างไหม ว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ แม้ว่าฝนที่โปรยไปจะนานเท่าไรเขาก็ไม่มา รู้ว่าเธอต้องเหงาใจ อยากทำหน้าที่เป็นไออุ่นเอาเป็นนกนี้ให้เธอสักใจได้ไหม รู้ว่าวันหนึ่งเธอคงไม่ไหว แต่ไม่อยากเห็นเธอเป็นอันตรายอยากให้เลิกฟูมฟาย แล้วมองที่ฉัน ที ฝนตกหนักเท่าไร เธอไม่สนยังรอเพียงแค่เขา คนที่คอยบรรเทาอาการ ให้หายดี แต่เธอเข้าใจบ้างไหม ว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ แม้ว่าฝนที่ปลายปลายจะนานเท่าไรเขาก็ไม่มา ฝน ตกหนักเท่าไร เธอไม่สนใจ ยังรอ อยู่แค่เขา แต่เธอ เข้าใจบ้างไหม เขาคงไม่มา ฝนตกหนักเท่าไร เธอไม่สนยังรอเพียงแค่เขา คนที่คอยบรรเทาอาการ ให้หายดี แต่เธอเข้าใจบ้างไหม ว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ แม้ว่าฝนที่โปรยปลายจะนานเท่าไรเขาก็ไม่มา ฝน ตกหนักเท่าไร เธอไม่สนใจ จบแล้วครับขอบคุณครับ
โอ้ my god สุดสุดครับ
มีคน
โอ้โห เป็นไงครับน้องตะวัน
มีคนบอกว่าคุณบิงซูครับเอาร่มไหมครับ
โอ้โห ถามก่อนครับ
ร่ม
ก่อนกรรมการจะถามผมขอถามก่อนครับ น้องบิงซูครับ อันนี้เหงาเฉพาะในเพลงหรือว่าชีวิตจริงเราก็เหงาครับ
ไม่สบายเป็น
เขินจะได้เขินไปเลย
โอ้โห
ไอ้เล็กก็ไปเรารีบเปิดไมค์อ่ะ
อะไรอ่ะ
เอาครับ
เอาก็อยากเม้นก่อนบ้างอ่ะก็อยากเม้นก่อนบ้างอ่ะพี่อาร์มเม้นก่อนสองรอบแล้ว
กรรมการเชิญเลยครับ
เราเรียนเล็กเรารีบอ่ะเราดูเหมือนรีบอ่ะเหมือนโกโดนแย่งอะเราอ่ะ
อ่าโอเค อ่ะงั้นขอไว้ที่ผมก่อนแล้วกันเนาะอ่ะครับผมด้วยเปิดด้วยแบบการสร้างเรื่องราวของความเหงาฮะด้วยธีมของเพลงที่เป็นฝนฟ้าอากาศนะฮะทำออกมาได้ดีคือแบบชอบมากคือแบบว้าวเลยฮะและเพลงที่เลือกมาเนี่ยมันเข้ากับเรื่องราวได้ดีฮะและด้วยเสียงที่ฟังเนี่ยมันทำให้เราอินกับเพลงได้ดีครับผมในส่วนของอินเทคนิคก็ถือว่าแบบเป็นเพลง ถือว่าเข้ากับเพลงที่เลือกมาได้แบบโอเคมากนะครับผมส่วนเพลงที่นำมาเสริมเนี่ยถือว่าแบบ มันไม่ได้สื่อถึงแบบสภาพอากาศอะแต่มันสื่อถึงความเหงาที่มันรู้สึกว่าแบบเหงาจริงๆอะคุณ ครับผม คือไม่รู้ว่าจะติตรงไหนจริงๆครับผมขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
เอิร์ธก่อน
โอเคสวัสดีนะครับคุณบิงซูก็ ถือว่าเป็นคนที่เนื้อเสียงได้ดีมากนะครับเป็นคนที่เนื้อเสียงดีมากอันนี้คุณบิงซูเป็นผู้หญิงใช่ไหมอ่ะเราขอถาม
ผู้ชายครับ
คุณอาร์มเห็นไหม <laughs> มีคนบอกว่าคุณเป็นผู้หญิง ไม่แต่เราจะชื่นชมว่า
เขาก็บอกผู้ชายตั้งแต่รอบออดิชั่นแล้วว่าเป็นผู้ชาย
เขา คุณอาบอกผู้หญิงโอเคแต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบ เราฟังแล้วเราเขินมากเราเขินเสียงคุณเราไม่เคยเขินเสียงใครเลยนะคุณเป็นคนแรกในแอปนี้นะฮะคุณต้องภูมิใจมากๆแล้วเสียงคุณแบบคุณสามารถเลือกที่จะใช้ช่องเสียงคือรู้ว่าควรจะใช้ยังไงอ่ะเหมือนรู้ว่าใช้ของยังไงอ่ะเออแล้วก็เราชอบ แบบ มันมีท่อนหนึ่งที่คุณ ad-lib แล้วก็ไล่ scale note ได้สวยมากครับว่ารู้ดี เนี่ยท่อนนี้เราชอบมากแล้วก็มีคำว่าแบบคำว่าดีคำว่าใจคุณเป็นคนที่ปิดคำได้สวยมากคุณเก็บตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ เราแนะนำให้คุณฝึก falsetto อีกนิดนึงก็คือเสียงหลบให้มันแข็งแรงมากกว่านี้เสียงคุณมีเขาเรียกว่าแหบเสน่ห์แต่ว่าถ้าฝึกความแข็งแรงของ falsetto หรือว่าเสียงหลบให้มันแข็งแรงเพิ่มขึ้นมาเนี้ยกว่านี้มันจะทำให้เพลงดูหนักแน่นแล้วก็ทำให้มันมีอะไรมากมากมากกว่าเดิมแต่ว่าที่มีอยู่ก็โอเคทีนี้แล้วก็ในท่อนท้ายถ้าคุณได้ผ่านเข้า final ถ้าคุณจะแบบว่า fade เสียงลงเราไม่อยากให้คุณ fade เสียงแต่เราอยากให้คุณ ad-lib ไปเลยในท่อนสุดท้ายอย่างเช่นคำว่าฝนต้องตกเท่าไหร่ใช่ไหมคุณบิงซูเราจำไม่ได้แต่ว่าเราอยากให้คุณบิงซู ad-lib โชว์ไปเลยแบบโอ้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบไล่ scale note ตามท่อนสุดท้ายไปได้เลยมันจะดูเลิศแล้วก็ มีแค่นี้อ๋อแล้วก็เรื่องการหายใจนะฮะฝึกหายใจในเรื่องของลมเดียวให้แข็งแรงนอกนั้นโอเค perfect เลิศ ครับ
ขอบคุณครับ คุณอามีอะไรจะสารภาพอีกไหมครับ
มีแต่จะแฉหลังไมค์อะครับผม หยอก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  ก็คือ <laughs> ไม่มีพูดเล่น เรียกว่าไงดีมัน มีครบเนาะแต่ว่า ก็ จะเห็นว่าในรอบนี้แต่ละคนก็มีพูดเลยว่าทุกคนมีกลยุทธ์ของตัวเอง ทุกคนที่มาอยู่ตรงรอบ semi final ตรงนี้ทุกคนรู้ว่า ตัวเองมีดีอะไรเราอยากจะเอาไอ้ที่มันเด่นตรงนั้นมาโชว์แบบไหนจัดการยังไงมีกลยุทธ์ยังไงมันเห็นชัดเจนมากเลยนะในแต่ละคนนะครับถ้าเราจะบอกว่าบิสกิตเป็นคนที่มีจุดเด่นในเรื่องของการสร้าง story การทำให้เห็นฉากเห็น scene ที่ชัดเจน ของ บิงซูก็คือมีจุดเด่นในเรื่องของการร้อง และเป็นจุดแข็ง และเทคนิคการร้องมันเป็นส่วนที่มีคะแนนสูงที่สุด เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าถ้าคะแนนมันจะโดดไป นะครับ มันก็เพราะตรงนี้ นะ ก็ที่เหลือมันทุกคนพูดไปหมดแล้วแหละเพราะมันเป็นในแง่รายละเอียดเป็นในแง่ทฤษฎีในเรื่องเกี่ยวกับ vocalization หรืออะไรต่างๆไม่เสริมอะไรแล้วเพราะมันเยอะมากๆแล้วและสิ่งที่เรามีมันก็เยอะ มากๆแล้วเพราะฉะนั้น ไม่อยากจะพูดว่าถ้าได้เข้า final คือมันได้เข้า final แน่ๆแล้ว เจอกันตอนรอบ final นะ
โอ
อะไร
้ย
นี่คือ spoil หรืออะไรเนี่ย
ทีมเขา ทีมเขาเหลือสามคนนะครับคุณอาร์มคุณไปยุอะไรอย่างนั้นนะคุณยุยงนะ
เออคุณอาร์มจำผิดหรือเปล่า
ยุยงนะน่ะ
ผมไม่เกี่ยวนะกรรมการเอิร์ธไม่เกี่ยวนะกรรมการเอิร์ธไม่เกี่ยว
ต้องบอกก่อนนะว่ารายการเราไม่มี Golden Buzzer นะครับ
เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
กดแล้วเข้า final เลยไม่มีนะฮะอันนี้ <laughs> นะ
โอเคขอบคุณน้องบิงซูมากนะครับสุดยอดมากครับขอบคุณมากครับ
พูดอะไรกันเลยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ขอโทษนะคะวันนี้อาจจะไม่ได้เต็ม100%เท่าไหร่เพราะว่า มัน เนื้อเรื่องมันก็คล้ายๆอยู่ค่ะก็อินไปหน่อยก็ น้ำตามันเริ่มร้องไห้ตั้งแต่อิน อัน บทจะเข้าเพลงที่สองค่ะมันก็เลยไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่
อืม
ไม่เป็นไรครับกรรมการไม่ว่าอะไรครับผมอย่าเป็นโควิดก็พอครับผม
เขาใส่อารมณ์ไปเต็มที่ครับโอเคขอบคุณน้องบิงซูมากครับผม
มากเลยนะฮะ
โอ้เป็นไงบ้างครับน้องตะวันรอน
อ๋อ พี่แมน รายการเราแอบมี Golden Buzzer ตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอฮะผมไม่เห็นรู้เลย <laughs> นะฮะ
ก็ตอนกรรมการพูดเมื่อกี้นี่แหละครับ
เอา ไม่แน่ครับไม่แน่ครับทีมคิงอาจจะมีคนอื่นที่แบบสูสีกับคุณบิงซูก็ได้นะฮะ นะครับเรามาชมคนต่อไปดีกว่าครับพี่แมนนะฮะ
ใช่ไหม